ครับ น้องถุงทองน้องมั่งมีครับ ลูกของแม่น้ำตาลครับ กงไม้ครับกงไม้ ไม่แกะกล่องเลยครับใหญ่ครับใหญ่กงครับ เบิ่งครับสองนางครับ ครับกงถัดมาครับ สละให้แม่น้ำตาลครับ ครับน้ำตาลอ้วนแน่ครับ หลังจากเป็นฮีทครับ ฮีทนี่บ่ได้ผสมนะครับ พักก่อนครับน้องน้ำตาลครับ ครับ กับพระเบิ่งถุงทองกับปังมี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ <laughs> เอาขนาดนี้โกงนะครับนี่ บรรยากาศช่วงเช้าครับ สิปล่อยครับ ออกไป หนักครับไปเบาครับ แล้วแต่ครับ ขนาดอยู่ในกรงนะครับหยอกกันครับตัวใหญ่แฮะครับ ถุงทองกับมั่งมีครับ ตัวซ้ำแม่แล้วครับ ครับน้ำตาลครับ ปล่อยครับปล่อย เบิ่งครับ ผิวพรรณโอ้โหสุดยอดครับน้ำตาลครับ เป็นสาวอีกรอบครับ
มา ใครออกมาก่อนก็ได้ออกเหมือนกันหมดแหละ
เม็ดนี่บ่ได้ผสมนะครับ พักก่อนครับน้ำตาลครับ เอาจะขั้นอย่างก็โดนกี่เดียว <laughs> ครับ ตาลนะครับ ขนเงาแวบเลยครับ สมบูรณ์เต็มที่ครับ ครับปล่อยครับ น้องถุงทองกับน้องมั่งมีครับ ออกมาครับเอา ลองเบิกเอาเลย <laughs> เข่าปลาครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ออกมากับสิประมาณนี้ครับ ครับพยอมดีครับเอา เอาลองเบิก น้ำตาลค่อนข้างที่สงบครับ <laughs> สองหน้าเงินเอา <laughs> เอาเหลือพ้นหวยแล้ว <laughs> ครับ เอา ตัวใหญ่ครับ ถุงทองครับตัวใหญ่กว่าครับเพราะว่าโครงสร้างเป็นใหญ่ครับ มันมีคล่องแคล่วครับโอ้ เอา เอามันเลยว่ะดิไปเบรกเบรกเบรก <laughs> ครับเดี๋ยวก็ว่าสมบูรณ์ครับคงอีกบ่เกิน2 เดือนครับ เม่นครับ เม่นแรกเพิ่นก็สิมาครับน้องถุงทองกับน้องมั่งมีครับ แต่ว่าแม่น้ำตาลมาแล้วครับหยุดไปแล้วครับ ครับอันนี้น้ำตาลครับ ไปแล้วครับ <laughs> หูครับหูยาวทั้งคู่ครับ เอา สังเกตหูครับ <laughs> ประมาณนี้ครับออกมาครับเรียนไปน้ำปลาครับ ครับ มวนครับมวน <laughs> เป็นยังไง แล้วยังว่ากัดกับญาติกันทุกอย่างครับ ครับหูครับหูยาวครับ บ่ได้ตัดนะครับ ก็สิปล่อยประมาณนี้เลยครับเพราะว่าเพิ่นเป็น ตัวเมียครับ น้องถุงทองกับน้องบางมีแต่ว่าน้ำตาลเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นตัดมาแล้วครับ แต่ว่าถุงทองกับมังมีบ่ตัดครับ เอา <laughs> ไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วครับ ถ้าปล่อยก็สิประมาณนี้ครับ ครับ อันนั้น บางมีครับเบาครับเบา ถุงทองย่องครับ เอาแล้วเบาคือกันครับ อันนี้สิเป็นประตูเข้าไปบ่ได้ครับ ครับ ครับมาเบิ่ง น้องน้ำตาลครับ ครับเบิ่งครับ ผิวครับ ขนครับปุ๋ยเลยครับ ออกเงาๆเลยครับ น้ำตาลครับสมบูรณ์เต็มที่ครับน้ำตาลครับ เบิ่งครับหูน้ำตาลตัดนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่น บ่ปล่อยไว้ครับ น้ำตาลต้องผูกไว้ซะก่อนครับถ้าปล่อยกับเขาป่าเริ่มกันครับ ครับ ไปได้สักพักนึงครับ ครับ <laughs> สิว่าใครอยู่นิ่งนะครับ สองนางเนี่ยเอาไปแล้ว ครับ อันนี้ถุงทองครับเบิ่งหูข้างหนึ่งพับขึ้นครับ <laughs> เอาแล้ว โอ้ เอา คล่องกันนะ น้ำตาลยัง อยู่ปกติก็เอามั่งมีครับรู้สึกว่าคล่องแคล่วครับเพราะว่าด้วยความว่าหุ่นเพิ่นบางกว่าครับ ความคล่องแคล่วว่องไวครับ ครับน้ำตาลครับ จิ๊บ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 ไม่มีปัญหาครับน้ำตาลครับ เล่นได้ครับจับได้ครับ ส่วนถุงทองกับมั่งมีครับ <laughs> เอา ครับเล่นครับเล่น ครับเบิ่งครับหุ่น ถุงทองครับ หุ่น นางสีใหญ่ก็ มั่งมีครับเอาหยาดหยากัน <laughs> ครับน้ำตาลก็คาดว่าครับคงสิหูพอๆกันกับลูกครับ แต่ด้วยความว่าเพิ่นไปตัดมาแล้วครับ <laughs> เอา สู่ค่า <laughs> เฮ็ดจั่งใดความดื้อครับความดื้อ ครับ <laughs> ดื้อครับดื้อ เป็นจั่งใด เอาทีม <laughs> ไปเอาลองเบิ่งเอา ดื้อแฮงครับโซ่ค่า ครับ เอา <laughs> เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด ครับ มาเบิ่งน้ำตาลครับน้ำตาลสงสัยว่า มั่งมีค่าบางใด <laughs> โซติดครับโซติด เบิ่งครับเบิ่ง <laughs> ครับอันนี้ถุงทองเลยครับเบิ่งครับหูเพิ่นครับ เมื่อยครับเริ่มเมื่อยแล้ว ครับเอา <laughs> เฮ้ยเป็นยังไงเอา ม่วนเลยว่ะดิ ครับ น้ำตาลยังสงสัยอยู่ครับ <laughs> เออติดได้จังใดวะ <laughs> พิสูจน์ครับพิสูจน์ ลูกสาวนางติดได้จังใดครับสงสัยครับ ครับผมหลัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิง น้องน้ำตาลครับน้องมั่งมีถุงทองครับ สามแม่ลูกครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ